สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบทุกคนทุกท่านนำนะครับ พบกับผมครับ ฟิล์มรถไถซิ่งครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง MU 49 ลากเครื่องอัดฟาง 135 นะครับพี่น้อง ก็เป็นรถของผมเองนี่แหละนะครับ ผมพามาเบิ่งการทำงาน ครับ หลายคนต้องสงสัยแท้ๆ ว่า ผมคือเอา MU 49 มาลากเครื่องอัดเฟียงนะครับ ที่จริงทางศูนย์เขาบ่แนะนำนะครับ ตอนไปซื้อเขาก็ว่าบ่รับประกันนะครับ ทุกศูนย์เลยนะครับ เขาสิบอกว่าเขาบ่รับประกันนะครับ ถ้าบ่รับประกันแล้วก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าผมก็เห็น 62 ลากคือกัน 60 ลากคือกันนะครับ ก็ลากได้นะครับ แต่ว่าเอามาเทื่อแรกก็สิมีปัญหาจักหน่อยนะครับ ปัญหาก็คือ คลัตช์อยู่หน้าเครื่องอัดฟางตัวอยู่ติดกับโมเล่นะครับ โมเล่นั่น คลัตช์ตัวนั้น คลัตช์ตัวน็อตสปริงนะครับ เขาขันไม้หน่อยโพด บัดที่นี่พอจะไปเจอเฟียงหนักมันฟรีครับ คลัตช์มันฟรีแล้วมันควันนั่นครับ นี่มองกัน นั่น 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 นั่นพี่น้องนะ นั่น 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 ตัวนั้น ตัวนั้น มันฟรีครับ มันฟรีแล้วบัดที่นี่มันควัน ผมก็ได้จอดนะครับ ผมซื้อมาหว่างเดือนธันวาปี 63 นะครับ ผมเอาไปลองอัดเบิ่งฟรีจวด ฟรีควันขึ้นเลยนะครับ ผมก็เลยจอดเบิ่ง ผมจอดแล้วบัดที่พอแต่ปีนี้ผมก็เอาลองไปอัดเบิ่ง แล้วผมก็ได้ขันน็อตตัวนั้นเข้ากะอัดได้นะครับ พี่น้อง ขันเข้าประมาณจักเทื่อละเกลียวหรือสองเกลียวนี่นะครับ พี่น้อง ค่อยๆ ขันเข้าไปครับ ขันพอดีแล้วก็เอาไว้นะครับ แล้วบัดที่นี่ก็อัดได้นะครับ อัดได้ประมาณ 1,000 กว่าก้อนนี่ละ นี่แหละนะครับ เพลากากบาท เพลาปั่นนะครับ แตกนะครับ บัดที่ แตกบัดที่นี่ก็เอาไปให้ช่างเขาเชื่อมเขาเฮ็ดให้นะครับ ก็ใส่ได้ครับ ใส่ได้ประมาณ 1,000 2,000 ก้อนนี่แหละนะครับ บัดที่นี่ก็แตกเลยครับ บัดนี้ โตอิหยังล่ะเขาเอิ้นพี่น้อง โตตาไก่น้อยๆ หรืออิหยังนี่ล่ะ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ดูโตนั้น แตกนะครับ แตกมาที่นี่ผมเลยตัดสินใจ ไปซื้อเอาแตะทอนทางจานนะครับ เพลาทางจานทางเครื่องอัดฟาง 12,000 ครับ คันซื้อเบิดชุดนี่ 19,000 ของ 135 แต่ว่าคัน 130 นี่ ซื้อเบิดชุดนี่อยู่ 15,000 นะครับ กะอัดตอนนี้ก็อยู่เกียร์โล 3 นะครับ โล 3 เฟียงกะบ่ปานใดดอกครับ กะหนาเนี่ยอยู่ กะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับพี่น้อง MU 49 นะครับ ก็จะไปประมาณนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเร่งเอาคือยังรุ่น L บ่ได้หรอกครับ มันรอบมันจัดนะครับ MU 49 รุ่น M อะ รอบมันจัดเบิดนะครับ แต่ว่าคันรุ่น L นี่มันสิได้รอบพอดีนะครับ เขาก็เอามาใส่รุ่น L ละ แต่ว่าผมไปซื้อมาใส่ MU <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ผมก็อัดก้อน 12 นะครับพี่น้อง ก้อน 12 บาท อันตอนนี้กำลังงามพอดีนะครับพี่น้อง บ่ใหญ่เกินนะครับ นั่งพอดีเลยนี่ อยู่ประมาณนั่งเมตร 10 เซนนะครับ ตอนนี้พี่น้อง อยู่ประมาณช่วงนี้แหละพอดี บ่ใหญ่เกิน บ่น้อยเกิน กะมีหลายราคาครับ 10 บาทก็มี 13 ก็มี 15 ก็มีนะครับ แล้วแต่คนที่ว่าเอาเท่าไหร่นะครับพี่น้อง แต่ว่าราคาปกติที่หมู่ผมอัดก็อัดอยู่ 12 13 นะครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง การทำงานของเครื่องอัดฟางครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนวดกุ้งนะครับ หนวดกุ้งที่กวาดฟางเอาฟางนำมารถเกี่ยวนะครับ กวาดขึ้นไปแล้วลูกสูบก็สิดันฟางออกมา ฟางออกมานะครับ ดันออกมาแล้วก็สวยก็จะแทงเชือกขึ้นไปหาชุดมัดนะครับ ก็สิทั่งออกมา ก็สิทั่งออกมา ก็ตกออกมาเป็นก้อนจังซี่ครับพี่น้อง นะครับ อัดกะบ่ได้มื้อละหลายดอกนะครับ ฟางหนาๆ ก็ได้มื้อละ 700 800 นะครับ แต่คันฟางบางกะมื้อละ 500-600 นะครับ บ่หลุดดอกครับ เท่านี้ละ ประมาณนี้แหละนะครับ ถามว่าเครื่องอัดฟางนี่รายได้ดีบ่นะครับ <coughs> ตอบว่าก็ดีนะครับ ก็ดีไปทางหนึ่ง แล้วแต่คนสิเลือกเอานะครับ ผมว่าดีอย่างหนึ่ง ยามได้ก็ได้หลายนะครับ ยามรถฮ้างกะทำใจเนี่ยครับ มันกะจั่งว่าแหละเนาะ เฮาก็ใช้งานมันเนาะครับพี่น้อง ใช้งานเนาะก็สิมีการบำรุงรักษามันจักหน่อย ยามมื้อเช้านี่เช็ครถ เป่ารถนะครับ ก่อนออกทำงาน เป่ารถ เป่าเครื่อง เป่ากรอง อัดจระบี เติมน้ำมันนะครับ กว่าสิได้ออกบ้านนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆ นะครับ แต่ว่าสิได้ออกบ้านนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง เป็นชั่วโมงพุ้นละ ผมมีรถสองคันครับ ก็สิอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ รถสองคัน เช็คเพื่อสิได้ออกนะครับ ถ่ายเบิ่งการทำงานของมัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนับก้อนฟางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมิเตอร์นะครับ นี่นะครับพี่น้อง มิเตอร์นับก้อนฟางนะครับ จะค่อยๆ ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ 135 เพราะว่ามันเป็นคันลากแบบตัวยูนะครับ ต่อใส่แขนยกเลยนะครับพี่น้อง แขนยกของรถแทรกเตอร์เลยนะครับ ก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะแล่นไปประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง โล 3 ไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับว่าได้ <laughs> เข้าไปแฮงบ่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถรอบจัดนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ เพื่อผู้ใดอยาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ แอดเฟซเลยนะครับ ธีรเดชแสนสุขภาษาอังกฤษนะครับ ธีรเดชแสนสุข เดี๋ยวผมสิขึ้นโปรไฟล์ไว้ เครื่องนี้เลยนะครับพี่น้อง ให้ผมสิขึ้นในเมืองนะครับ โทรสอบถามเลยครับพี่น้อง โอ้ยได้อยากสอบถามอิหยังกะ แอดมาผมรับเบิดแล้วนะครับพี่น้อง ฟาง นะครับฟางมันจะไปอยู่กองอยู่หัวงานนะครับ เอาฟางออกให้ เอาหนึ่งก่อนนะครับ ห้องกันดิ เห็นไหม ห้องMU เริ่มตั้งแต่ MU 49นะครับรถคูโบต้า เป็นคาดสองสันนะครับโอ้ เป็นคาดสองสันนะครับก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับเอามาลากเครื่องอัดฟางกะ เวลาฟางติดหรือฟางหยังเขาก็ได้เหยียบคาดแล้วพอพีดีโอมันก็จะหมุนนะครับ หมุนตลอดนะครับผมว่ามีข้อดีนะครับ ข้อเสียกัน จังไหนผู้ผมก็บ่ได้ในเมืองข้อเสียมัน แต่ว่าผมก็ว่าดีนะครับ ดีกว่ารุ่นเดียวนะครับรุ่นเดียวมัน จากที่ผมเคยไปขึ้นมาแล้วนี่มัน เป็นบ่ดีนะครับมันเป็น ถ้าเมาเหยียบคาดมันก็เศร้าหมุนไหมครับเข้าวิดีโอไหม มันเป็นคาดร่วมเนาะตัวรุ่นเอว ผมบอกผิดประการใดผมก็ขอโทษน้ำนะครับ ผมก็บ่ได้รู้ปานใดนะครับ เครื่องอัดฟาง ข้อมูลรถไถนี่ผมก็บ่ได้รู้ ปานใดดอกนะครับ นี่แหละนะครับก็ไปประมาณนี้เรื่อยๆครับ หามีเสียงลมก็ขอโทษขออภัยพี่น้องน้ำนะครับนะ ลมแห้งครับ ช่วงเดือนธันวา หน้าหนาวนะครับช่วงนี้ ลมก็อยากแห้งจักหน่อยนะครับ เหลือกะเล่มให้กันนะครับ พยายามเฮ็ดให้ ฟางเหลือในให้หน้าหน่อยที่สุดนะครับ สำหรับหมู่ผมนะครับ ราคาเครื่องอัดฟาง HB 135 นะครับ อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ ผมเว้าถืกเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ พี่น้อง ครับ ผมว่ามันชัวร์ล่ะ ผมว่ามัน 395,000 บาทล่ะ เพราะว่าผมไปซื้อตอนนั้น 395,000 บาทนะครับ เงิน 400,000 ทอน 5,000 ครับ เอานะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆ จากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ